เอามาเมื่อนี้น้ำไหลกว่าเก่าครับคุณ บรรยากาศคนเล่นครับ โอ้
ดอก
โห เมื่อจับเบิ่งใส่มือบ่ โอ้ โอ้เบิ่งมือกับเห็ดครับพี่น้องเนาะโอ้ โอ้ โอ้
เมื่อวานนี่แม่มาเห็ด
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสะอาดขนาดดอกใหญ่ขนาดเดียวนี่
เมื่อวานไปเอาท่อนไหนสิเอาไหม
โอ้ โอ้ขากันไง โอ้ยพี่น้อง อ่อนนี่ มันใหญ่คือ โอ้
สุดยอดมาก
ฝนตกเอาก้างไปบุเปียกครับตรงนี้
<laughs>
โอ้ โอ้
ใหญ่ขนาด
เอาอันนั้นออกเลย เอาห่วงออก โอ้
เลยไปเลย
อืม
โอ้
ทางเข้าอยู่ทางซ้าย
มันบานอยู่เนาะ
อืม
ออกเลยเบิ่งไข่มันเนาะ
เมื่อวานนี้เอายิ่งประมาณโลครึ่งนี้
โอ้ โอ้ พี่น้องเอ้ย ฟ้าประทานพรอีกแล้ว เห็ด ครับ โอ้ย ดอกเดียว ผมย่างมาแล้วพี่ กายเสยโม สองพุ่นอ่ะ อ้าว โอ้ย โอ้ เออเราเฮ็ดแดง
อืมแม่นอยู่เห็ดละโงก
แม่นแล้วเนาะ
การคือเป็นจั่งซี้
ฝากกินเนาะ แม่นบ่ล่ะ แม่นดมก็รู้ แม่นบ่โอ้พี่น้องเอ้ย คือเก่าคือเก่าคือเก่า
อยู่ไกลมาก
แม่น
ไปอยู่ไกลเดี๋ยวเอา
กำลังเป็นไข่ไก่
อ่าดูก็บอกออก
ไข่ไก่แจ้ ครับพี่น้องเดินทางตัวโอ้พี่น้อง สองดอก เห็ดเพิ่งขาน้องๆครับพี่น้อง ไปกันครับ เอาไปพี่น้อง ขาน้องยู ไปครับพี่น้อง เอาพี่น้องปาตีน โอ้ทุลักทุเลยังไงครับ ขาน้องยุงโอ้ โอ้ยพี่น้องเดี๋ยว โอ้ โอ้ยพี่น้อง โอ้ยสะอ่อน เฮ็ดละโงกมันยังอันนี้
ไปพุ่ม
พันห่มครับฝนตกนี่กั้งไฟบ่เปียกนี่ โอ
โป้มือได้บุเปียก
พูดอ่ะ
โอ้
โอ้
น่าจะดอกแห้งๆ
พี่น้องนี่เห็ดเพิ่งครับ เก็บเห็ดเห็นเห็ดเอาสู่เห็ดครับพี่น้อง ไป โอ้
บัวแม่ ไข่อันนั้น เฮ็ดอันนั้นตัวนี้
ไข่
ไม่เดียวเท่านั้น
อืม ลืมเบาหน่อย เอาเลยเอาขึ้นมาเลย
<laughs>
ว้าวโหโหโห้
โอ กำลังออกอีกพี่น้อง
พออีแม่
ตกใจเบิด
เสียงรถไฟ
เอาหมด
รถดูหมุน
โอ้ตายครับ โอ้โอ
อ๋อ้โตไม่เรื่องสัก
เอาต้องถึกน้ำวะ
ไม่เถอะ
เอาคือคือบบเอาตีมัน
โอ้คือเห็ดมันหัก
คือบ่เอา
นางแป้ง
ก้นมัน
เอง
เฮ้ย
มันหักเองครับพี่น้อง
ตักขึ้นมาตักขึ้นมา
โอ
น้ำมันขึ้นเป็นมัน
้ คือบ่
มันไม่เคยจับดอกไง
โอ้ แป้งเอ้ย
เปื่อยเลยดอก
ไอ้นุ้ยอัดอันนั้นว่ะ
เปื่อยแหละหนุ่ย
อืม เออโอ้ย โอ้
น้อยอยู่กลาง
เน้นน้อยครับนี่ครับเน้นน้อยครับ
บ่ได้เห็นได้นี่ โอ้
เน้นน้อยครับนี่ คนลาวเขาเอิ้นไอ้จัวนะครับพี่น้อง
อย่าไปเรียกคนลาว
โอ้ ดอกไงสะใจดี
มาเอาเราขึ้นมาเด้อ
ไปขึ้นโอ้ โอ้ โอ้ถ่ายบ่ทันเลยครับพี่น้อง ถ่ายบ่ทันเลยพุ่น โอ้พุ่น ถ่ายบ่ทันเลยครับพี่น้อง นะ
งามขนาดนั้น
ป้าจะดู
บานเบิดบ่
บ่จุ่มจุ่ม
ฮะ
จุ่มจุ่ม
กำลังจูม
เอาไว้ให้ปูดำเบิ้งหอยมัน
อุ้ย นี่ได้แฟนเขาบอก เหี่ยวบ่
เป็นมูเลยบ่
คนละดอก
โอ้โหใหญ่มาก
โอ้โห เงามันออกแล้วเด็ก น้องเห็นละโงกดำครับ เมือกคือกัน
เคยกินอยู่ไหมบ่
บ่รู้แล้วไอ้ตีกินอยู่แซ่บ เฮาบ่
เอาเลยเอาเลย
เฮาบ่กล้ากินเฮาก็ครับพี่น้อง นายพรานเพิ่นหมานเข้าครับมื้อนี้ เจอแต่ดอกใหญ่ๆ ปาดตีแก๊ส มู เครื่องโลครับ
โอเคเลย
แหม
มีแต่ไข่ครับมีแต่ไข่
อยากขนาดแปลงอยากใครเลยนะคะ ได้กินเท่าเดียวตั้งแต่เกิดมาค่ะ
สามโลแล้วครับนี่ครับ อีสานมันแห้งมันสิฮะ มันโกง
ไข่มีแต่ไข่ใหญ่เนี่ย
ไข่นี่นะ
เป็นดอกไม้กันใหญ่แต่มัน
ก็ยังว่าอยากไปมั่งเนาะ
มัน
มันออกมาที่เป็นงูยาวเลยนะแปะ
ไข่ครับพี่น้องไข่ ใหญ่กว่าหน้าผม
ที่ว่าตามสางก้อนยานเนาะ
อืม
ทำสร้างบ่เอ้า
โอ้โอ้ได้
ครับระหว่างย่างไปย่างมาก็มาเห็นครับพี่น้อง
เฮ้ยโอ้ยบานไปแล้ว
จัวน้อยตัวนึงค่ะนี่จัวน้อย มีไข่ด้วยเนี่ย
โอ้เฮ็ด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 
นี่อย่างล่ะ
บานหมดแล้วพี่น้อง
ฮักฮักฮักเบ้ามันออกฮักเบ้ามันออก บ่ต้องเอาไป
บรรยากาศอยู่ทางชั้นบนของ น้ำตกตาดเสลิด พูดแล้วครับจะเป็นบ้านหนองยาว อยู่ใต้ ผู้นั่นจะเป็นผู้สิงครับพี่น้อง ไป เดินทางต่อ เบิ่งความลำบากของการหาเห็ดครับพี่น้อง
หนพ้นลงอย่าเอาทางหน้าลง หนพ้นลง
กระตากระนักอีกมาเนี่ย บรรยากาศคนเล่นครับพี่น้อง มุ่งหน้าหาเห็ดต่อ โม เห็ดครับ นี่ครับมือ
ต้อง ต้องคิดนาพิจาแล้ว
มาจากบ้านไหนเลยครับ
ทางนักแสดง
นาสะแบง
นี่เจ้าเด็ก
หนองยาว นี่ครับพี่น้องนี่เห็ดเพาะจะเป็นแบบสีแป้งนี่ นี่ นี่
เออเออชมพ่อเขาจะมาเฮ็ดเพาะกำลังออก
นี่เขาก็ได้สะสมปืนกัน ครับพี่น้อง เอาใส่ถุงบ่ที่บ่ฮัดบ่ นะครับบรรยากาศตอนขากลับมาหาเห็ดนะครับ ถ้ำลบฝนครับพี่น้องนี่ เป็นพระ มาอยู่แต่เก่าครับนี่ อยู่ทางน้ำตกนี่ครับ ฝนตกแห้งมาลีอยู่นี่ก็ได้ครับนี่ มีฮอดฟืน ไปเคลียร์ให้เพาะ
ดอกเดียว
โอ
ดอกเดียว
้ พี่น้องเอ้ยหมัดเมื่อ
เดียวเท่านั้นละเจ้า
มาซึ่งเบิ่งอัน เอาไปครับพี่น้อง
ขั้นขั้นบ่แงนเบิ่งอันนั้น
ถึงบ้างเหรอ
โอ้ผลงานมันนี่ครับพี่น้องเนี่ย
แซ่บ
เขาเอาสกอตไบรท์มาได้ถูสกอตไบรท์ถูขาวเลยจังเก
นั่ง นั่งเสียงลงมาเหรอ
สกอตไบรท์มันสิร่อนกว่านี้โมฮัดอีก
มันรู้ใครมัน
เออ มันต้องอันนั้นเลยแป้งอันปาดมันต้องเอาปาดเอาเลยนะ
มัน